เราต้องต้องสร้างคุณประโยชน์ คุณประโยชน์เกิดขึ้นเพื่อส่วนรวม เพื่อสังคม เพื่อประเทศชาติบ้านเมือง อะไรก็ตาม ที่ไม่ใช่สร้างเพื่อตัวเราเอง นั่นคือการสร้างประโยชน์ให้เกิดขึ้น ให้คนอื่นได้ประจักษ์ได้เห็น และสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นก็จะเป็นคุณูปการต่อโลกต่อไป ประการที่สาม เราต้องสร้างความประทับใจ เราต้องเป็นบุคคลที่สร้างตัวเองให้มีคุณค่า ระลึกอยู่เสมอว่า วันนี้เปรียบเสมือนเป็นวันสุดท้ายของศาสนากรรมฐาน หรือที่เราเรียกกันเป็นชาวบ้านชาวบ้านก็คือสายพระป่า ซึ่งโดยปกติแล้วในทางคณะสงฆ์ของเรานั้น จะมีคณะสงฆ์อยู่สอง สองสายด้วยกันใหญ่ๆหนึ่งคือสายวิปัสสนาธุระ สองคันธธุระ วิปัสสนาธุระก็คือ ไม่ได้สนใจในเรื่องของในเรื่องของโลก สนใจในเรื่องของธรรมในเรื่องของการประพฤติปฏิบัติ อยู่ตามป่าเขาลำเนาไพรอยู่ตามห้วยตาม หนองอยู่ในสิ่งที่ลำบาก
ย้ายเข้าไปสู่จังหวัดอุดรธานี ร่วมกับคณะของครูบาอาจารย์ เช่น หลวงปู่ขาวท่านพระอาจารย์วัน นะครับ ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ถือว่าเป็นลูกหลานเมืองอุบลเหมือนกันนะครับ โดยความเป็นจริงแล้วท่านพระอาจารย์มั่น เป็นพระอาจารย์ใหญ่ที่ได้รับยกย่องว่าเป็นพระอาจารย์ที่ ใช้วิปัสสนานะครับ หรือธุดงควัตรสมถวิปัสสนา ในหนังสือครูบาอาจารย์หลายเล่มนะครับที่เป็นงานวิจัย ผมเองก็ก็ขออนุญาตว่าได้ทำงานวิจัยตั้งแต่ปโทปเอกของของพระอาจารย์มั่นมาตลอด นะครับ